สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันถึงดึกดื่นค่ำคืนเลย เพื่อที่จะรอคุยกับพี่เบนซ์ครับในเรื่องของตัวโช้คบ้างวันนี้ เราอยากรู้มานานแล้วแหละว่าตัวโช้ค Profender ครับภายในของมันเป็นยังไง แล้วก็ในเรื่องของการรีวาลหรือว่าในเรื่องของการ maintenance เนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราอยู่กันหน้าห้องรีวาลหน้าห้องเซ็ตโช้คของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่เบนซ์กันดีกว่าว่าสำหรับเรื่องราวของตัวโช้คเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มเจอกันอีกแล้วโธ่เหมือนเหมือนไม่เคยเจอกันอะ
เจอกันอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมเพิ่งจะเจอกันมาเมื่อครั้งที่แล้วกับคลิปของตัวจานเบรก
ใช่ครับ
นะครับคลิปนี้จริงๆเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเซ็ตโช้คแล้วก็การรีวาล
ใช่ครับ
นะครับ ตรงข้างหน้านี้เป็นอะไรก่อน
อันนี้คือโต๊ะทำงานของป๋าอันเนี้ย
ครับ
คือแผ่น shim ที่กำหนดค่า feeling ของการทำงานของโช้ค
อืม
อันนี้ครับอันอันนี้จะให้ดูคร่าวๆซึ่งแผ่น shim พวกเนี้ยมันก็จะถูกบันทึกค่าด้วยนะครับ short note
อ๋อ คือปอโต้เนี่ยคือแบบว่าจะบันทึกไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยอันนั้นให้ดูให้ดู
กับรถแต่ละยี่ห้ออะไรอย่างนี้เหรอ
เนี่ยครับจะเป็น short note
โอ้โห
คือเอาจริงว่าป๋าไม่ได้มั่วแล้วจริงๆเรามี
อ่า
dyno โช้คด้วยเดี๋ยวไว้วันหลังเปิดเครื่องให้ดูวันนี้ลืม
ครับ อ๋อ
ลืมตั้งเครื่องไว้ให้
แล้วดึกแล้วด้วย
ใช่ครับมันดึกแล้วด้วย
และและอย่างแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ย มันคือเขาเรียกว่าชิม
ใช่ครับ
ถูกไหมมันเป็นตัวกำหนดค่าความนุ่มความหนืดความนิ่มอะไรต่างๆของโช้คเลยเหรอ
ใช่ครับเนี่ยครับเนี่ยอย่างเรื่องการกำหนดของลูกสูบโช้คครับ
ครับ
มันก็จะถูกกำหนดด้วยเนี่ยครับอันนี้ลูกสูบเป็นตัว control การทำงานของโช้ค
ลูกสูบคือตัวไหนตัวสีดำนี้ตัวใหญ่
เนี่ยตัวสีดำเนี่ยเนี่ยอันนี้ไอ้ที่หมุนๆเนี่ยคือลูกสูบ
ครับอ๋อ
แต่ลูกสูบอะถูกถูก control ด้วยแผ่น shim ที่ปิดลูกสูบอีกทีหนึ่ง
ก็คือแผ่นๆที่เราเห็นตะกี้เนี่ย
ใช่เนี่ยครับซึ่งมันในในโช้คแต่ละตัวก็จะมีแผ่น shim หลายๆไซส์เห็นไหม
โหอันนี้กี่แผ่นอะ
ใช่คือแต่ละแผ่นมันก็จะกำหนดค่า
แต่ละข้างอย่างนี้เห รอ
high speed low speed ค่า high speed bump ค่าค่า low speed bump
ครับ
high speed rebound low speed rebound อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็คือมันมันค่อนข้างละเอียดมากก็คือป้าจะเป็นคนเซตหลักๆเรื่องค่า
ละเอียดจัด ครับ
feeling เนี่ย
อ่า
เรามี dyno โช้คก็จริงแต่จริงๆ
ครับ
feeling หลักของของโช้คอ่ะมันถูกเซตโดยการที่เราไป test กับลูกค้าพี่เอ็ม
อืม
คืออย่างถ้าใครติดตาม Shock Point มาก็จะรู้ว่า
ครับ
อย่างที่เนี่ยเวลารถเสร็จแล้วทุกคันก็จะมีการไป
อืม
test รถใช้คำว่าทุกทุกคันเลยสังเกตเห็นไหมพี่เอ็ม
ใช่มีไป test เสร็จปุ๊บ อ่ะ ถามลูกค้าพอใจไหม ไม่พอใจกลับมาปรับให้ใหม่
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะ แล้วไม่ได้ลงไปแค่แบบว่าปรับไอ้ตัวปรับนะ คือกลับมารื้อโช้คแบบนี้ปรับให้เลย
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่เนี่ยมันจะเหมือนใบจ่ายยาเลยเนี่ยให้ให้ดูเลยอันเนี้ยบรรยากาศห้องทำงานเรียวๆ
ครับ
อันเนี้ยในกระดาษก็จะเขียนยี่ห้อรถนาวาร่าเครื่องอะไรทะเบียนเบอร์โทรลักษณะการใช้งานทั่วไปความถี่ในการบรรทุกความเร็วที่ใช้ในการขับขี่ก็หมายถึงความเร็วหลักๆที่ใช้ในการขับขี่
ครับ อ่า
ก็ร้อยสี่สิบนานๆบรรทุกทีอะไรเงี้ยก็คือ
อ่าล้อเท่าไหร่ยางอะไรอะไรอย่างนี้
ใช่ก็คือพูดง่ายเนี่ยขนาดล้อสิบห
ครับ
ยาง บี เอฟ
อ่า
ก็คือที่นี่มันจะแบบมาเก็บรายละเอียดเฉพาะคันถามว่าเราเซตจากไงก็คือเนี่ยพอเราได้ใบนี้มา
อ๋อ จากข้อมูลนี้
ข้อมูลพวกนี้มาเนี่ยครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยคือการทำงานของ Shock Point
อ๋อ คือก่อนก่อนอื่นจะต้องมีการรับรถก่อน
ใช่ครับก็เหมือนอ่ะหยิบมาอีกใบหนึ่งสมมุติว่าหยิบมาอีกใบหนึ่งเขาก็จะเขียนว่าอ่ะอย่างอย่างอันนี้ล้อสิบหกคันนี้ล้อสิบแปดอ่ะ
นะครับ อ่า ครับ ล้อสิบแปด
ยาง บี เอฟ เหมือนกันอ่ะยาง
อ่า
บี เอฟ ก็รู้แล้วต้องเซ็ตโช้ค
ครับ โอ้แต่นี้ขับเร็วร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
อ่ะเห็นว่าแต่ละคันเขียนไม่เหมือนกันเลย
อ่า
ใช่ไอ้นี่ร้อยสี่นี่ร้อยร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
โอเค อ่า อ๋อ
นั่น
โอเค ก็คืออันเนี้ยจะเป็น requirement ก่อน
อ่ะ
ลูกค้ากำหนดมา
ใช่ครับผม
บอกเรามาว่าโจทย์ของลูกค้าคืออะไรแล้วเราก็มาปรับไอ้ตรงหัวใจตรงนี้
ใช่ ใช่ก็มาปรับที่แผ่นชิมตรงนี้
ครับโหแต่ทีเนี้ยแบบอย่างที่บอกอะดูดิดูค่าของแผ่นชิมอะ
ก็ รายละเอียดดูมันมาดูรายละเอียดมัน
มันเยอะมากเลยอะ
มันเยอะมากสูตรมาจากไหนก็สูตรก็มาจากเนี่ยครับหนังสือที่ป๋าจดไว้เนี่ยครับ
อ่า ก็คืออันเนี้ยเป็นตัวที่ป๋าลองผิดลองถูกมา
ใช่ครับก็เป็นตัวที่แบบตลอดห้าปีทำทุกวันเซ็ตทุกวันแล้วก็
ครับ
test ทุกคันนะครับ
ครับ อื
เนี่ยครับก็จะเราก็ได้สูตรมา
ม นี่คือเบื้องหลังของป๋าโต ตอนนี้เราแอบให้ป๋าโตออกไปพักผ่อนก่อนแล้วเราก็
ใช่ ป๋าไปไหนไม่รู้
แอบมานั่งดูด้านในกัน
อ๋อป๋าออกไป test รถอีกคันนึงไง
เอาออกไป test รถ
ใช่เออ
ขนาดดึกป่านนี้แล้วป๋ายังไป test รถเลยอ่ะ เนี่ยแล้วก็นอกเหนือจากตัวลูกสูบแล้วมีอะไรอีกในตัวของโช้คตัวนี้ อันนี้คือเขาเรียกโช้คตัว
อ่า mono อันอัน
สองจุดศูนย์
ในโช้คประกอบด้วยอะไรมั่งอันนี้กระบอกโช้ค
ครับ
อันนี้ก็แกนโช้คเอาง่ายๆอันนี้แกนโช้ค
อ่า
แล้วอันนี้ก็คือหลอดไกด์หลอดไกด์ก็คือเหมือน
หลอดไกด์คือตัวไหน
ตัวนี้ครับหลอดไกด์ก็คือเป็น เป็นตัว
ปิดโช้คไปปะ
ปิดโช้คก็คือในหลอดไกด์ก็คือจะมีซีลซีลกันฝุ่นซีลกันน้ำมันนะ
อ๋อ แล้วที่เขาบอกว่าอันเนี้ยคือเป็น sub tank มันเป็น sub tank ยังไง
อืมนี่นี่นี่
ปกติเราเห็น sub tank มันจะต้องมีเป็นแบบ มันจะต้องเป็นตัวห้อย
อ่าหยิบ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 กระบอก subtank นี่นี่นี่อันนี้พี่เอ็ม
ๆ จะต้องจะต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไมอันนี้ถึงเรียกว่า sub tank เหมือนกัน
เนี่ยครับอันนี้คือกระบอก subtank นะครับซึ่งในกระบอก subtank จะมีลูกสูบอีกหนึ่งลูก
อ่า
เนี่ยลูกสูบมันจะอยู่ในอยู่อย่างนี้
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือกระบอก sub tank อันนี้ไม่แปลกใจที่เขาเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
sub tank
ใช่แล้วไอ้กระบอก subtank เนี่ยมันจะฝั่งเนี้ยมันจะบรรจุก๊าซไนโตรเจน
ครับ
เพื่อควบแน่นระบบของโช้คคือควบแน่นน้ำมันเราเติมแก๊สไปไอ้ลูกสูบนี้มันก็จะดันไปไปควบแน่นน้ำมันโช้ค
อ่า ฝั่งนี้จะมีน้ำมันกับตัวแก๊สอยู่
อ่าใช่ใช่ครับผมแต่โช้ค
อ่า
mono อ่ะห้อง subtank มันจะอยู่ในกระบอกโช้คหลักมันก็จะมีลูกสูบอย่างเงี้ยอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยครับแล้วเราเติมแก๊สตรงไหนนี่จะมีรูเติมแก๊สอยู่นี่ครับ
ครับ
นี่เห็นรูเติมแก๊สไหมครับก็เนี่ยมี มีลูกสูบอยู่นี่แล้วก็รูเติมแก๊ส
อ่า
มันก็เหมือนมีห้อง subtank ควบแน่นการทำงานของระบบโช้ค
อ๋อ ก็คือจะแตกต่างกับโช้คทั่วไปที่เราเห็นเป็นต้นอย่างเงี้ย แล้วไม่มีกระบอก sub tank แบบนี้ ไอ้พวกนั้นก็คือข้างในเป็นน้ำมันล้วน
ใช่ โช้คน้ำมันล้วนก็มีหรือโช้ค
ครับ
twin tube ก็คือยิงยิงแก๊สปนกับน้ำมันไปเลยเป็นเป็นเป็นแก๊สแรงดันต่ำ
อ๋อ แต่นั้นเป็น twin tube
อันนั้น twin tube ครับ
ข้างในเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นแบบ
มันจะเป็นกระบอกสองชั้นใช่
ช่องเดียวแบบนี้เป็นกระบอกสองชั้น
คำถามว่าโช้คสามารถตัวไหนรื้อเซ็ตรื้อ service ได้เริ่มต้นจากชุด monotube ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
ครับ
ก็รื้อได้แล้ว
อ่า ก็คือจะหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย ให้ให้ดูแบบนี้ดีกว่า ให้ดูแบบอย่างนี้ ก็คือมีตัว อ่าลูกสูบ
อ่า
ตัวชิมพวกตัวตัวเนี้ยคือตัว
ตัวชิม control การทำงานของ feeling ใช่
น้ำมัน นะครับมีแกนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หลอดไกด์
หลอดไกด์แล้วก็อันนี้มีฝาปิดซ้ำอีกชั้นหนึ่ง
อัน อันอันนี้ฝาปิดซีลกันฝุ่น
อ๋ออันนี้ฝาปิดฟิล์มกันฝุ่น
ใช่ครับผม
แล้วก็ด้านในก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นเป็นแกนเสร็จปุ๊บจะมีลูกสูบฝั่งนี้อีก
นี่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 มีลูกสูบอย่างนี้อีกลูกหนึ่งนี่
อ่า
เห็นไหมครับ อ่า
ก็คืออันนี้คือที่บอกว่าเป็น
ลูกสูบของ sub tank
อ่าเป็น subtank ถึงเห็นหน้าตาแบบนี้เขาก็เป็น
ใช่
subtank ในตัว
ใช่แต่
ครับ
นี่ sub tank แยก
อ่า
sub tank แยก เดี๋ยวไปดูดูต้นนู้นไหม
อ่ะมาได้
มาดูต้นนี้ครับโอเค
ครับ
อธิบายอย่างนี้ ระบบโช้คตัวนี้กับตัวนี้เป็นระบบเดียวกันหรือออกมา
ครับ
อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ห้อง sub tank เดิมเมื่อกี้อยู่อยู่อยู่ที่กระบอกหลัก
อ่า
มันย้ายห้อง sub tank มาไว้ที่นี่
ก็เท่ากับทีแรกห้อง subtank มันมีอยู่แค่นี้
ใช่ แล้วมันก็
อันนี้ subtank ใหญ่ขึ้น
ใช่ก็ ข้อดีของ sub tank แยกก็คือ มันมีตัว control น้ำมันปรับได้อีกแปดระดับ อธิบายง่ายๆ มัน control น้ำมันก็คือมันสามารถปรับค่า bump ได้อีกแปดระดับ พูดง่ายๆคือปรับนุ่มแข็งได้อีกแปด
อ่า
step
โอเค
แล้วข้อดีอย่างคือถ้าเป็น sub tank ของ Profender จะเป็นลักษณะจะเป็นอลูมิเนียมแบบฟินก็คือมันช่วยระบายความร้อนระบบโช้ค
ใช่เหมือน heat sink ที่อยู่ในพวก power amp
ใช่ เพราะว่ามันมันบายน้ำมันจากกระบอกโช้คหลักมาไว้ในในกระบอก sub tank ด้วย
เข้าใจได้ง่ายๆว่าพอมันมีพื้นที่ที่ให้ก๊าซไปอยู่เพิ่มขึ้นเนี่ยตัวแกนหรือว่าการทำงานของของน้ำมันเนี่ยมันก็ flow ได้มากขึ้น
คนที่เคยใส่ตัว sub tank ไปเขาบอกว่ามันจะนวลกว่าอีกนิดนึง
ใช่ใช่นิดเดียวแต่ก็อย่างที่ว่าว่าแล้วแต่งบประมาณ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถ้าแบบนี้ไม่ชอบปรับไม่ชอบไปเล่นอะไรกับมันมาก
ใช่
สามารถเซตให้จบได้เลยทีเดียว
ถ้าตัว mono แต่ถามว่าพื้นฐานในการเซตไม่ว่าจะเป็นตัว mono
ครับ
ตัว sub tank แยกก็เซตที่ลูกสูบโช้คเหมือนกัน
อ่า อ่าไม่แตกต่างแต่อันนี้ข้อดีคือแบบว่าสำหรับใครที่แบบว่าซนๆหน่อย
ใช่พื้นฐาน อ่าเรื่องมากไปปรับนุ่มแข็งวันนี้อยากขับนุ่มพรุ่งนี้อยากขับ
ใช่
อยากขับแข็งก็คือเนี่ยครับมีปุ่มปรับได้อีกแปดระดับครับ
เอาได้หลายๆ feel ก็คืออันนี้ได้เลยส่วนใหญ่ค่ากลางจะเซตอยู่ประมาณสี่
ใช่ ใช่ครับไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันว่า
ใช่ไหม ว่าเหมือนกัน
ว่ามันเหมือนกันเดี๋ยวหาว่าไม่ให้ดู
เดี๋ยวหาว่าโกหก
เออเดี๋ยวหาว่าโกหกเนี่ยครับ
เออ
เดี๋ยวประกอบสลับกันได้ด้วย <laughs> เออแต่แกนแต่รุ่นมันอาจจะยาวไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อมันใช้ด้วยกันได้เลยเหรอ
แต่ลักษณะเนี่ยหน้าตาเนี่ยครับอาจดึงออกให้ดูเลย
อ๋อ ครับ
โอ้ย นี่ครับเรียวๆเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะพี่เอ็มลองดึงอันนู้นอ่ะ
อ๋อ
ดูดูแทบไม่แตกต่างเลยนะครับก็คือใช่ก็คือตัว
เหมือนกันจริง
control ลูกสูบโช้คกับแผ่น shim ก็คือหลักการก็เหมือนกัน
ๆครับ อ่าแล้วอย่างเวลาที่เขามารีวาล เราเปลี่ยนอะไรบ้าง
เขารีวาลเราเปลี่ยนอะไรบ้างหลักๆก็คือเนี่ยครับเปลี่ยนน้ำมันในเนี้ยก็คือเวลาเราใช้ไปนานๆน้ำมันมันจะดำใช่ก็เนี่ยคือเปลี่ยนน้ำมันตามตามพวกเนี้ยซีลซีลที่อยู่
ครับ อ๋อเหมือนน้ำมันเครื่องใช่ไหม ซีลยางต่างๆครับ
ซีลยางที่อยู่ในหลอดไกด์ หรือบางอันถ้าเกิดแกนเสียเราก็จะเปลี่ยนแกนอันนี้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นแกนที่เสียเสียที่เรา
เปลี่ยนออก
เปลี่ยนออกครับ
อ๋อเพราะว่าปกติใช่ไหมอย่างเงี้ยเวลา มันทำงานตัวแกนก็จะเสียดสีกับตัวหลอดไกด์ใช่ไหมจะเสียดสีกัน
เนี่ย เนี่ยครับแกนมันเนี่ย มันจะมันจะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นลงตลอดเวลา
อ่า ครับ
คือเวลามันขึ้นลงบางทีมันเกิด ซีลอะตัวซีลยางอะมันไปกัดแกนเป็นรอยได้มันก็เลยทำให้โช้ครั่ว
อ่าโอเค เพราะมันก็มีโอกาสอยู่แล้วเนี่ยว่าฝุ่นอะไรมันจะถูกกับแกนอยู่แล้ว
ใช่แต่ฝุ่นอะหลักๆที่เจอโช้ครั่ว
ครับ
ฝุ่นเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า ที่มันมันมันรั่วด้วยตัวมันเองคำว่ารั่วด้วยตัวมันเองคือตัวซีลตัวซีลในในหลอดไกด์เนี่ยครับมันไปกัดแกนเป็นรอยเอา
ครับอ่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะมันโหย
เสียดสีกันอะ
คิดดูดูดิว่ามันจะต้องเสียดสีกัน
ใช่ขนาดใช่ครับผม
เยอะขนาดไหนนี่ไม่ได้ทะลึ่งนะ
ใช่นั่นแหละ
ไม่ได้ทะลึ่งนะ
พี่ เดี๋ยวตีมือเลย
<laughs> คือมันจะต้องเสียดสีกันเยอะมาก
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมมันมันก็จะต้องมีรอยอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็อย่างด้านในเนี่ยน้ำมันเนี่ย
ใช่ครับผม
ก็เหมือนกับเครื่องยนต์เลย
ใช่
ลูกสูบเนี่ยก็จะเสียดสีกับตัวกระบอก
ใช่มันก็เกิดเกิดน้ำมันมันก็เกิดเป็นตะกันดำๆแล้วคุณถามว่าเท่าไหร่ถึงควรมาถ่ายน้ำมันเอาเป็นอายุงานก็ประมาณ สามสี่ ปีหรือแสนกิโล
แสนโลเปลี่ยนที
แต่ถ้าเกิดยังขับดีอยู่ก็ไม่ต้องแต่ถ้าเริ่มเริ่มรู้สึก
อ่า
feeling แปลกๆเริ่มโยนเริ่มย้วยไม่เหมือนเดิมก็เอากลับมารีวาล์ว feeling ก็กลับไปเหมือนเดิม
เออเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการมารีวาวครั้งหนึ่งก็ดีอยู่อย่างนึงนะบางทีเราขับแล้วนิสัยเราอาจจะเปลี่ยนไป
ใช่
ขับรถเก่งขึ้นใช่ไหมขับรถเร็วขึ้น
ใช่ เร็วขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมาคุยกันได้ว่าเฮ้ย
เฮ้ยขอตึงขึ้นอีกหน่อยอะไร
เออขอตึงขึ้นอีกนิดนึงหรือว่าบางทีเราอาจจะมีครอบครัว
อ่าแกขับขับช้าลง
อ่ะ มีลูกมีเต้าเอ้ยต้องการให้นิ่มขึ้นก็มาคุยกันได้ตอนนั้นก็คือแบบว่าไหนๆก็มาเปลี่ยนแล้วก็จัดการไปเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายอย่างนี้ค่าใช้จ่ายในการรีวาวอยู่ประมาณเท่าไหร่
อ่าค่าใช้จ่ายเริ่มเริ่มต้น
ครับ
เริ่มต้นที่ สี่พัน บาทคือรื้อมาเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันแต่ถ้าเกิดกรณีพังหนักๆแบบเปลี่ยนแกนสี่ต้นเลยอะไรเงี้ยก็อยู่ประมาณไม่เกิน
ฮะ ครับ
เจ็ดพัน บาทแล้ว
เจ็ดพันคือเปลี่ยนแกนเปลี่ยนพวกลูกสูบเปลี่ยนนู่นนี่นั่นหมดเลย
ก็คือที่เจอที่เจอทำหนักๆก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน เนาะ
เจ็ดพันคือเหมือนได้โช้คใหม่กลับไปเลย
มันได้โช้คใหม่ตั้งแต่ตัว สี่พัน แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือ reset ใหม่มันก็ได้ feeling ใหม่แล้ว
อ๋อเพราะยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนพวกยางพวกอะไรที่มันเสียหายอยู่แล้ว
ใช่ครับเราเราก็จะดูว่าถ้าถ้าซีลเสียหายเราก็เปลี่ยนหลักๆคือเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันก่อน
อ่า ครับ
step แรก
สี่พันถึงเจ็ดพันนี่คือต่อสี่ต้น
ต่อสี่ต้น
รวมค่าแรงรวมค่าเซ็ตทุกอย่างหมด
รวมค่าแรงถอดใส่ใช่ครับผม
นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นี่แหละข้อดีของ
ใช่
Profender
Profender
เพราะว่าเขาสามารถที่จะกลับมารีวาลได้ทำให้มันเหมือนใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่ และ แล้วพูดตรงๆนะอย่าง Profender ค่ารีวาลอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน เราไม่ขอเอ่ยแบรนด์นะแต่ถ้าเทียบกับโช้คแบรนด์นอกแล้วอ่ะมันถูกกว่าเยอะมาก
อ่า อ่า ใช่ใช่เข้าใจ
เพราะอย่างโช้คแบรนด์นอกบางตัวค่ารีวาลเริ่มต้นหมื่นหนึ่งอ่ะ
ครับแล้วแล้วข้อข้อดีของเขาอีกอย่างนะเนี่ยถ้าจะให้ดูเนี่ยคือโช้คเก่าเขาอะของ Profender ยังเงางามอยู่แบบนี้นะเพราะว่า
ใช่
เขาเคลือบมาดีมาก
Profender แบบคุณภาพสินค้าค่อนข้างเฟี้ยวเลยแบบกระบอกอะไรนี่ก็คืออยู่ยาวๆเลย
ใช่ ใช่ยอมรับนะว่าช่วงแรกๆเนี่ยบางทีก็แบบอาจจะมีลอกบ้างนู่นนี่นั่นแต่ใหม่ๆเนี่ยคือแบบเงาเงากิ๊บเหมือนใหม่ตลอดเวลาคือ
อ่าใช่ ใช่ ใช่
เอาออกมาเสร็จปุ๊บเขาต้องล้างทำความสะอาดก่อน
ใช่ครับผม
มันก็จะกลับมาใหม่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้จริงๆนอกเหนือจากอันนี้ที่เป็นอ่า
ใช่
สองจุดศูนย์ monotube subtank อันนี้เป็นแบบ subtank ปรับแปด
ใช่ครับ
นะครับก็จะมีตัวนู้น
อัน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 นี้ <laughs> อันนี้เป็นโช้คโช้ครถเบนซ์เองครับ
ครับ
อันนี้ก็อันนี้เรียวจริงอันนี้คือรื้อเพื่อเตรียมประกอบ
สูบมันใหญ่มากอะเบนซ์
อันนี้คือ สองจุดห้า ไงพี่เอ็ม
สองจุดห้า คืออะไร
Profender จะมีสองซีรีส์ก็คือ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า คือ
ลูกสูบ
ลูกสูบ สองจุดห้า
อ๋อ
ใหญ่กว่าเยอะ พอลูกสูบมันโตกว่าเยอะเนี่ยครับมันเลยแบ่งช่วงการทำงานของโช้คได้กว้างกว่า
ครับ
พี่เอ็มก็เคยใส่ สองจุดศูนย์ แล้วมาเปลี่ยนเป็น สองจุดห้า
ถูกต้องเพิ่งรู้เลยเมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่า สองจุดศูนย์ สองจุดห้า แตกต่างกันไงรู้แค่ว่าแกนใหญ่กว่ากัน
อันนี้คือ ใส่ลูกสูบเนี่ยครับเปรียบเทียบให้ดูเลยพ่อกับลูกเลยครับ
อันนี้ สองจุดศูนย์อันนี้สองจุดห้า
อันนี้สองจุดห้าใช่
แล้วใหญ่กว่ากันเยอะมาก
ใช่ครับผม
นะครับ แกนก็ใหญ่กว่า
อัน อันนี้เหมือนเรามามาเจาะลึก Inside Profender
เออใช่เดี๋ยว
<laughs>
Profender ต้องเข้าแล้วล่ะ By pass ผมอะ
เออใช่ใช่ใช่ขอขอบคุณบริษัท Profender ครับสนับสนุน By pass ให้วีโก้พี่เอ็มครับขอบคุณครับนี่จะตัดออกนะช็อตนี้จะตัดออกนะเนี่ย
อันนี้คือเป็น By pass
ใช่ก็
ใช่ไหม By pass ก็คือตัวเหมือนกันระหว่าง By pass กับตัว สองจุดห้า แบบธรรมดาที่ไม่ใช่ By pass จริงๆเขามี สองจุดห้า ด้วย
ใช่ครับ
ลูกสูบใหญ่เหมือนกันแบบนี้ป่ะ
เหมือนกันครับลูกสูบใหญ่เหมือนกันเลยครับแต่
เหมือนกัน
By pass เนี่ยมันจะมีหลอดวิ่งเมื่อกี้เราดูโช้คใช่ไหมครับว่าการ
อ่า
control น้ำมันการ control ค่า feeling ของโช้คมาจากลูกสูบโช้คมาจากแผ่น shim โช้ค
ครับ
โช้ค By pass ก็มาจากลูกสูบโช้คมาจากแผ่น shim โช้คเหมือนกัน
ครับ
แต่ข้อดีของโช้ค By pass คือมันมีหลอดวิ่งข้างนอกคำว่า By pass คือมันมันบายน้ำมันวิ่งผ่านหลอดไม่ได้วิ่งผ่านลูกสูบ
มา ครับ
มันเลยทำให้เราสามารถมากำหนดช่วงการทำงานของ feeling โช้คจากหลอด By pass ข้างนอกได้อีก
อันนี้ปรับได้ทั้งหมดกี่ค่าอ่า
จริงๆมันปรับได้โคตรละเอียดเลย
ครับ
ก็คือหลักๆมันสามารถแบ่งการทำงานเป็น High Speed Bump Low Speed Bump
ครับ
แล้วก็ปรับค่า Rebound ได้
โอ้โหก็คือเอาจริงก็ครบแล้ว
ใช่
แล้วแต่ละค่ามันปรับได้เท่าไหร่
ปรับได้อีกยี่สิบสี่ครับ
ค่าละยี่สิบสี่
ใช่ก็พูดง่ายๆคิดไปง่ายๆคือยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่อ่ะ
โอ้โห อ่าโหอย่างนี้ถ้าเวลาปรับหาถ้าคนไม่มีความเขาเรียกอะไรไม่มีประสบการณ์ก็ปรับหาได้เลย
ใช่คือถามว่าอย่างโช้ค By pass จริงๆอ่ะกว่าเราจะขายอ่ะ
ครับ
เราใส่ในรถแข่งมาประมาณปีหนึ่งอ่ะเพื่อเพื่อเรียนรู้การ setting มันกว่าป๋าจะขาย
อ๋อ ที่เราเคยไปถ่ายรถเบนซ์กันตั้งนานแล้วคือเบนซ์ก็ใส่เพื่อลอง
ใช่ครับอันอันนี้ก็เป็นโช้คตัวเก่าที่อยู่ในรถแข่งถือโอกาสเอามารื้อ service maintenance นะครับ
อืม
แต่พูดง่ายๆว่าจะเป็นโช้ค By pass โช้ค mono สองจุดศูนย์ โช้ค subtank หลักการรื้อ service maintenance หลักการเดียวกันหมดเลย
เหมือนกันอ๋อหรือว่าอย่างลูกสูบจะใหญ่จะเล็กหลักการเดียวกันว่า
หลักการเดียวกัน
จะต้องมาเรียงชิมเพื่อการปล่อยน้ำมันเพื่อการโฟน้ำมันเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ ใครดูคลิปนี้เสร็จไปรื้อเล่นตามได้เลยอ่ะ
ไปรื้อเล่นแล้วประกอบไม่ได้นี่ไม่รู้นะแต่ผมว่าประกอบอะประกอบกลับไปได้แหละแต่มันจะใช้ได้ไม่รั่วก็อีกเรื่องนึง
<laughs> แต่ ใช่แต่มันแต่มันจะมี trick เรื่องเรื่องการไล่น้ำมันการเรียงแผ่น shim อันนั้น
อ่า
อันนั้นมันเป็น trick trick เล็กๆน้อยๆซึ่งรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ
อืมแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิอันนี้คือคว่ำมาเหรอกระแทกมา
รถคว่ำแล้วโช้คมันหลุดมันไปฟาด แต่อันนี้มันก็ยังใช้ได้ขนาดสภาพอย่างนี้นะครับ
อ๋อ นี่คือใช้งานได้ปกติข้างในไม่เป็นไร
ใช่ก็ใช้งานได้ ข้างในไม่เป็นไรก็คือ
ดูรอยโอ้โห
ลูกลูกสูบยังปกติอยู่ กระบอกโช้คยังปกติอยู่ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่
อืมแล้วอย่างนี้สมมุติถ้าใครใช้ By pass อยู่เนี่ยแล้วอยากจะมารีวาลราคาเท่ากับตัวธรรมดาไหม
ป๋าจะคิดต้นละพันห้าตรงนี้จะแพงนิดนึง
พันห้านี่แพงแล้วเหรอ
<laughs> แพงแล้วถือว่าแพงแล้ว
เออพันห้านี่ก็ไม่แพงนะเพราะว่าคือแบบโอ้โหอุปกรณ์ดูลูกสูบก็ใหญ่เผื่อกงก้านอะไรอย่างเงี้ยแกนมันอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจาะลึกเรื่องโช้คเลยเราแบบว่าไม่ได้มานานรอบนี้คือแบบเอาละเอียดเลย
ใช่ก็คือเราเคยถ่ายรีวิวเรื่องโช้คราคาโช้คมีกี่รุ่นไปแล้ว
นะครับ ใช่
วันนี้เรามาเจาะลึก inside โช้คอย่างนี้
ใช่จริงๆในห้องนี้ก็เคยเข้ามาถ่ายกันหลายรอบแล้วแล้ววันนี้ก็แบบเหมือนเป็นการมาย้ำกันอีกทีนึงว่าในโช้คมันมีอะไร
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
หน้าตาเป็นยังไงวันนี้ก็ได้เห็นแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ก็สำหรับใครที่เข้ามาใช้บริการ Shock Point นะครับก็อยู่นี่เลย สามพัน
ใช่ครับ
นะครับนครปฐมติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
เพจชื่อโชว์พอยต์ตรงตัวเลยครับ
ครับผม Shock Point เป็นเพจ Shock Point เลยตรงตัวนะครับแล้วก็มีไลน์แอดโช๊คพ้อยต์
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนอกจากโช้คที่นี่ก็ยังมีจานเบรกนะครับมีผ้าเบรกจานขยายโอ้โหตอนนี้คือตอบสนองเรื่องช่วงล่างแบบครบครันเลยทีเดียวี
ใช่จานขยายใช่ ใช่ครับ ใช่อ กหน่อยอีกหน่อยอาจจะมีของเล่นใหม่ๆเข้ามา
นะครับ เออจริงๆก็มีพวกลูกหมงลูกหมากบ้างเล็กน้อยนะครับตอนนี้นี่ก็ถือว่าคลิปนี้พี่เบนซ์มาให้ความรู้กับเราต้องขอบคุณพี่เบนซ์มากครับ
ใช่ใช่ครับ ได้เดี๋ยว ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเริ่ม
จบด้วยการประกอบโช้คตัวนี้แล้วกัน
ประกอบโช้คกันก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ